ภาวะตาขี้เกียจคืออะไร ภาวะตาขี้เกียจนะคะ หรือที่หมอเรียกกันว่า amblyopia นะคะ คือภาวะที่ตาข้างใดข้างหนึ่งหรือทั้งสองข้างมองเห็นลดลง แม้ว่าลักษณะภายนอกของตาจะดูปกติดีก็ตามนะคะ ทางนี้เนี่ยเกิดมาจากการที่ตาสองข้างเนี่ยมองเห็นต่างกัน ทำให้สมองเนี่ยเลือกไปรับตาข้างที่ชัดมากกว่า ทำให้การทำงานของตาข้างที่เป็นตาขี้เกียจเนี่ยรับรู้ลดลง โดยโรคนี้นะคะ มักจะเจอในเด็กที่อายุต่ำกว่า เจ็ด ปีค่ะ ที่เราพบเจอกันเยอะเลยนะคะ คือการที่มีภาวะสายตายาว สั้นหรือเอียงมากจนผิดปกติ สาเหตุถัดไปนะคะ คือตาเหล่หรืออีกหนึ่งสาเหตุนะคะ ตาเราดีทุกประการเลยค่ะ แต่มันมีการบดบังการมองเห็นอยู่นะคะ เช่น หนึ่ง การเป็นต้อกระจก หรือมีภาวะกล้ามเนื้อตาอ่อนแรง หรือเรียกว่าหนังตาหย่อน ส่วนการรักษาหลักนะคะ ก็คือรักษาตามสาเหตุนั่นเอง เช่น ถ้าคุณมีสายตาผิดปกติเยอะนะคะ ก็ให้มาแก้ที่ค่าสายตา เช่นใส่แว่นสายตา เราสามารถใช้วิธี patching หรือการปิดตาข้างที่ดีไว้ โดยที่โดสหรือระยะเวลาของการปิดเนี่ยค่ะ ก็ขึ้นอยู่กับจักษุแพทย์พิจารณาเป็นหลักค่ะ นอกจากนี้นะคะ เรายังมีนวัตกรรมใหม่ในการหยอดตานะคะ เพื่อป้องกันภาวะการเป็นตาขี้เกียจของตาข้างที่มีภาวะบกพร่องค่ะสำหรับการรักษาภาวะตาขี้เกียจที่เกิดจากตาเหล่นะคะ ก็คือการไปรักษาตาเหล่นั่นเอง อันนี้อยากฝากไปถึงผู้ปกครองทุกคนนะคะ ควรพาเด็กอายุ สามถึงห้า ปีนะคะ ไปตรวจตาอย่างน้อยในช่วงเนี้ยหนึ่งครั้งนะคะ และในคนที่มีภาวะตาขี้เกียจแล้วนะคะ ก็ไม่ต้องตกใจนะคะ แค่คุณปฏิบัติตามหมอบอกอย่างเคร่งครัดนะคะ ก็จะทำให้คุณเนี่ยกลับมามองเห็นได้ดีเหมือนเดิมได้ค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย